ทุกท่านนะครับ วันนี้ได้เดินทางมาที่คุณพี่สายบุญหลวงปู่สวงนะครับนะครับ เข้ามาแล้วเต็มเต็มสองงวดนะครับ ติด
เออวัน
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ตาม
โอ้ยร้อนมากวันนี้
ร้อนมากเลยวันนี้ก็
โอ้
เข้าอีกแล้วในเจอยู่ไหมครับวันนี้เจ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
เดินสายทำบุญสายบุญหลวงปู่สวงนะครับ
ครับ อยู่ออน
อ่า ฟันดีไหมครับเหมือนฟันหรือยังครับหลวงปู่มาบอก
ยังยัง
ยังเลยบอ
ยัง
ครับก็ติดตามรอคอยไม่รู้ว่าฟันไม่รู้ว่ามีเลขชอบหรือยังก็ไม่รู้นะครับวันนี้
ครับ
สวัสดีครับงวดที่แล้วให้อะไรไปนะเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งกับเก้าแปด
เลขเดิม
เลขเดิม
แต่ออกมาเลขเดิมที่เขียนในว่าออกมาสองรอบเลยเนาะ
ใช่ก็ อ่าพี่พี่พี่อะไร พี่ที่อยู่กระท่อมอ่ะ
โอ้พิทัศน์อ๋อ
เออพี่ทัศน์แกให้ถูกนะ
ครับ
พี่ทัศน์แกให้แกให้ห้าแกให้รู้สึกว่า จดไว้อยู่นะแต่ถูกเหมือนกันเลย
อืม พี่ก็ให้เขียนในเบ้าถูกสองงวดติดแล้วเนี่ย
เหรอ
ตอนไปไปที่ประเทศเขมรก็เก้าหนึ่งตอนนี้หนึ่งเก้า
อืมกลับไปกลับมา
หนึ่ง หนึ่งหกกลับไปกลับมาแล้วและ
ใช่เก้าหนึ่งแต่มันออกหนึ่งหกเนาะ
อืม แต่คือเราซื้อไม่เป็นไง
ก็ หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ใช่ใช่เราซื้อไม่เป็นเพราะว่าเราก็บอกหลวงปู่ว่าเออถ้ายังไงก็ให้มันความรู้สึกเรานะว่าเออยังไงก็ให้พูดให้ได้ยินหลวงปู่ก็ไม่พูด
ค่ะ
หลวงปู่มาอีกไหมครับวันนี้
ฮะ
หลวงปู่มาอีกไหมช่วงนี้ครับ
ยัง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 แกคิดว่าคงอีกไม่นานละมั้งถ้าอยากฉันอยากฉันอะไรแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาบอก
อ๋อมาบอกกับความฝันอย่างนี้แหละค่ะ
ใช่ใช่อัน
ทีนี้มี
อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ทักเขาเขาเขาบอกมาด้วยนะถ้าหลวงปู่อยากฉันอะไรก็จะมาบอก
หลวงปู่อยากชันอะไรมันจะมาซื้อเนาะ
ใช่
มาซื้อบอก
เพราะว่าบางทีก็บางทีลูกศิษย์ลูกหาทำให้บางทีอาจจะเนาะ
ค่ะ
ท่านก็อยาก
ครับ
จ้ะ
เมื่อเช้าก็บอกพระไปชุดหนึ่งมาจากเอ่อชัยภูมิให้ไปกระท่อมเลย
อืม
เพราะถ้าอยากจะเจอหลวงปู่อยากจะค้นปล่อยหลวงปู่ไปกระท่อมเลย
ความละสังขารนะ
ใช่ใช่ก็พาไปปาเจโร่สีเทา
อืม
อ๋อ
ๆไปเมื่อเช้าพระสามรูป
ค่ะ
มากับโยม
มีชอบอะไรให้แนวทาง FC ไหมครับมี
ยังเลย เดี๋ยวให้ใกล้ๆกับ
ใกล้ๆก่อนเนาะ
อ่าครับ
อืม ให้เราติดตามเผื่อหลวงปู่มาบอกในเจออนมีอะไรชอบยังเนาะ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนั่งยิ้มเดี๋ยวรอเปิดเทอมอย่างเดียว
นะครับ
รอเปิดเทอม
รอเปิดเทอม
ค่ะ
เพราะสิบสิบกว่าๆนี้ก็เปิดแล้ว
อ๋อเราเปิด
อืม
รอเปิดเทอม
ค่ะ
ครับ
เปิดภาคเรียน
อืม
นับไกลแล้วนะครับนี่เด้อคุณพี่สายหลวงปู่สวงขายเบ้าอยู่นี่นะครับ นะครับ อยู่
มีบ้านเลขที่ไหมคะเนี่ย
ไม่มีตรงนี้ไม่มี
ไม่มี
ตอนนี้ไม่มาดึกที่
เช่าสามที่เลยใช่ไหมคะ
สามล็อก
เอาสามล็อก
สามล็อกเลย ก็มีขายอะไรบ้างเยอะแยะเนาะเนี่ย
ดูเอาดูเอา
ดูเอา
ใหญ่เท่าไหร่เนาะ
สิบบาทสิบบาท
มีแคนด้วย
แต่ยังไม่ผ่าน
อย่าง
ตอนนี้ยังไม่ฟันนะครับ
คงจะฝันคงจะ
คงจะ
ถ้าหลวงปู่ชอบอะไร
จ้ะ
เราก็ก็นอนหลับ
งวดที่ผ่านมาพี่ไปทำบุญมา
ไป
ที่ว่าไปทำบุญที่ไหนนะ
ไป
อ๋อไม่น่าเนาะ
ไม่เจอ
จ้าเห็นอยู่
ไปปิดไปห้าวัน
จ้า ก็เลยนึกอยากนึกได้ว่าพี่ไปทำบุญ
เราเบาลงปูนะครับ FC นะ
ที่เราเหน
เบานี่ก็ชุด
ไปทำบุญนะครับ
ทำบุญ
วันนี้เขาเวาที่ติดรูปภาพแอดนะครับ รูปเวาเลย FC โอสาธุมีไก่มีเวาเดี๋ยว วันที่สิบสองก็จะขึ้นเวาเอง FC วันที่สองขึ้นเวาเดี๋ยวหาเจ้าภาพขึ้น ซื้อเวา
ปู่เนี่ย
ก่อนนะครับ ขึ้นเวาวันที่สิบสองนะครับหาหาเจ้าภาพซื้อเวา
ใช่
เวาน่าจะมันพันกับพันบาทนี่แหละ
บอกไปเจ็ด
ใครซื้อเดี๋ยวจะเขียนว่าวชื่อในว่าวให้เลยนะครับอะ
ซื้อสูง
ใครจะเป็นจะ
สูง
รอรูปเหมือนหลวงปู่สวงแล้วจะขึ้นว่าวก่อนรอรูปหลวงเหมือนหลวงปู่นะครับ
ซื้อกลับไปกลับมา
อ อธิษฐานจิตให้หลวงปู่มานะครับ
เราก็มีคนที่ว่าไม่หลับ
ก็คือ
แล้วชอบซื้อหลาน
เป็นการขึ้นว่าวถวายหลวงปู่ขอโชคลาภนะครับ
เยอะ
เดี๋ยววันซื้อว่าวเดี๋ยวจะมาขอเลขกับพี่เขานะครับ เขียนให้เก้าหนึ่งออกมาสองงวดเต็มเลยครับ
มาเป็นหางว่าว
หลวงปู่มาโบกนะครับ
ร้านขายอะไร
ไกลเยอะ
ไหนครับเนี่ยข้าวว่าวไก่ถวายหลวงปู่ มามาซื้อไปถวาย ใช่ครับมีลูกค้าประจำ
ชุดเท่าไหรพี่เบ้าเนี่ยชุดนี้เท่าไหร่นะพี่มาดูให้หน่อย
ตัวนี้ห้าพันตัวใหญ่
ตัวใหญ่สุดเนี่ย
ใช่
อ๋อ
รถใส่ไม่ได้
ใหญ่
แล้วชุดละพันตัวไหนครับพี่ชุด
อ๋อนี่บอกชุดละห้าพัน
ตัวอ่าตัวนั้นตัวนี้พันห้า
อ๋อ
นี่พันห้าอ๋อ
พันห้า
แต่ว่าวสวยนะว่าวนี่คิดเลยคมคิดเลยจะทำว่าวสวย
สวยมากนะครับ
ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลย
ไม่
เอาไปไปรับเขามาอีกทีแล้วครับ
ใช่ใช่คุณแก่ทำให้
อ๋อ คนเกตทำให้ครับ
แก
ไก่นี่ใช่ไหมคะ
ไก่คู่ใหญ่คู่ละห้าพันห้า
ไก่ชุดใหญ่เลยห้าพันห้าก็มีโชคลาภก็ซื้อไปถวายหลวงปู่ได้นะครับ
แล้วได้ไปหาพระอาจารย์สุ
FC เป็นแนวทางนะครับ ก็
ครับท่านใดที่ผ่านมานะครับ ก็แวะอุดหนุนได้ครับ เจ๊ออนผ้าไหมพื้นเมืองนะครับ
ก็ชุด ก็น่าจะมีชุดชุดละพันมีเนาะว่าวนะพี่นะ
มีมีมี
ชุดไหนเนาะวันนั้นได้ซื้อไปคอมเมนต์ที่เขียนให้ชุดละพันนะครับ
ตัวนี้ตัวข้างในนู้น
ข้างในจะมีชุดละพัน
นี่ข้างในนู้นข้างในเหลือตัวเหลือตัวเดียว
อ๋อ ข้างในนู่น เดี๋ยวตัวเดียวนะครับ ชุดละพันเดี๋ยววันวันสองวันนี้จะมาเอาไปชุดหนึ่งไปขึ้นถวายหลวงปู่เดี๋ยวหาเจ้าภาพก่อน
ใช่ ครับครับไม่ยากหรอกหลวงปู่
ถ้าหลวงปู่อยากให้ใครเป็นเจ้าภาพเดี๋ยวท่านก็จะ
เออ ครับ
สะกิดให้เห็นคลิปแล้วก็เกิดรู้สึกคนลุกเดี๋ยวก็จะเป็นเจ้าภาพเองนะครับเดี๋ยวจะมาซื้อจะขึ้นวันที่สิบสองนะครับ พร้อมรอรูปเมื่อหลวงปู่สวงนะครับ ใครน้อยจะมีผู้โชคดีได้ขึ้น ได้เป็นเจ้าภาพขึ้นว่าวถวายหลวงปู่นะครับอ่ะพี่ได้พี่ก็จะเขียนเลขให้เลยในวันนั้นนะครับเนาะ
ครับครับ
หลวงปู่ยังไม่บอกพี่เนาะยัง
ยังยังยัง
คิดว่าท่านมาบ่อยทุกทุกงวดไหมทุกเดือนไหม
นานนานนะ
นานๆอืม
นานๆใช่นาน
จะมาในนิมิตให้อยากซื้ออะไรไปถวายฉันอยากฉันนู่นฉันนี่เนาะ
ๆใช่
ท่านก็มาบอกนะครับ
ท่านก็มาบอกท่านอยากฉันอะไรท่านก็มาบอก
นะครับร้านของคุณพี่ก็อยู่ตรงข้ามวัดนะครับ แต่ชุดนี้ก็น่าจะชุดราคาถูกเนาะ
ราคาถูก ตัวเล็กก็จะย่อมเยาวหน่อย
อันนี้ราคาเท่าไหร่พี่ในชุดนี้มันประมาณ
ตัวนี้สองร้อย
สองร้อยชุด
ใช่ตัวนี้สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
ใช่ตัวนั้นก็ตัว
ตัวนี้ล่ะ
สองร้อยสามร้อยสี่ร้อย
ละร้อย
อ่า
ใช่
ตามระดับ
อันนี้ตัวละ
ตัวละร้อย
ตัวละร้อยก็ได้ก็มีนะครับ
ตัวตัวละ ก็ตัวเล็กจะซอฟต์ลงมาหน่อย
อืม
หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อย
ไอไอที่เขียนอ่ะอ่านว่าอะไรพี่นี่
ข้าวน้ำดี
ที่ ข้าวน้ำดีอันอันนี้ใครเขียนเจ้าของเขียนเลย
ใบ เขากินมาเลย
สกินให้เลย อ๋อ ข้าวน้ำดี
โอ้ลูกหลวงปู่
มีหลวงปู่อยู่ในรถ
เออดีดี
ก็มองเห็นมาแต่ไกลอยู่พี่
นะ
มี
มองเห็นมาแต่ไกลเลย
ข้าวน้ำดีข้าวเอาไปเลยเป็นข้าวน้ำดีนะครับอ่ะ
ต้นอะไรคะเนี่ยหลวงปู่นั่งแค่เนาะ
นั่งนั่งแค่นั่งแค่สวยอยู่
นั่งแค่ สวยใช่ไหม
สวย เอามาจากไหน
หนูไปทำบุญแล้วก็
ที่พบ
ใช่ใช่
สาธุสาธุสาธุ FC นะครับอ่ะ
หนูยังไม่รู้
ข้าวน้ำดีสาธุ
ทำบุญ
อ่ะเดี๋ยว
สร้างถนนขึ้นไป
อ่า
ขออนุญาตลำลากันไปนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ รอติดตามเลขของคุณพี่สายบุญหลวงปู่สวงไขว่าวหลวงพี่สายบุญหลวงปู่ไขว่าวเนี่ยครับอยู่หน้าวัดไพรนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามอีกครั้งหนึ่งเด้อนะครับ เดี๋ยวจะมาซื้อว่าวด้วยนะครับ มาซื้อว่าวราคาประมาณพันบาทนี่นะครับ มาขึ้นว่าววันที่สิบสองนะครับท่านใดอยากจะเป็นเจ้าภาพ
ให้เหรียญ
เขียนชื่อจากนี้ไปเลยก็สามารถจองได้เลยนะครับพันบาทเจ้าของว่าวพันหนึ่งนะครับ
โอ้เก็บไว้ดีนะเหรียญ
เดี๋ยวใช้เรียนหลวงปู่สวงไปด้วยองค์หนึ่งนะครับพันหนึ่งนะครับอ่ะเบอร์โทรจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ สาธุสาธุอารัมลากันไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม